สวัสดีค่ะ ไอริค่ะ
เข็มค่ะ รับชม HatoBito Breaking News ข่าวในวงการไอดอลที่ทุกคนอาจจะทราบแล้วทุกวันศุกร์สักครู่เดียวค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ
สยามดอลคาเฟ่ไอดอลคาเฟ่ and Restaurant เร็วๆนี้ มากันที่ข่าวแรกนะคะ สยามดอลคาเฟ่เปิดรับพนักงาน เพื่อเติมเต็มความฝันการเป็นไอดอลไปพร้อมๆกับงานด้านบริการค่ะ อีกทั้งนะคะ พนักงานร้านอาจจะมีโอกาสเดบิวต์ไปเป็นไอดอลในสังกัดได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ โดยร้านจะตั้งอยู่ที่ดองดองดองกี้ สาขาทองหล่อค่ะสำหรับรายละเอียดและคุณสมบัติก็คือเพศหญิงอายุ 18-26 ปี สามารถทำงานเป็นกะได้ มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ มีใจรักในการบริการ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆ และรายละเอียดสามารถติดตามได้ทาง Facebook Page สยามดอลค่ะ
ข่าวถัดมาค่ะ Grande Unit City Pop จาก The Glass Girl ค่ะ Grande นะคะ ประกอบไปด้วยอิ๋วอิ๋ว มิ้นท์และไข่มุกค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทางวงก็ได้ประกาศชื่อเพลงซิงเกิลแรกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีชื่อว่าไม่ต้องพยายาม ซึ่งมีโปรดิวเซอร์นะคะ คือพี่หนึ่ง ETC เป็นเพลงเนื้อหาน่ารักของสาวๆ ที่กำลังตามหาคนที่ใช่ โดยไม่ต้องพยายามค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ
ข่าวถัดมาค่ะ HatoBito ลายสติกเกอร์มาครบแล้ว Forget Me Not ก็มาด้วย ตอนนี้นะคะก็ออกมาครบทุกคนแล้วนะคะสำหรับ HatoBito ลายสติกเกอร์นั่นเองค่ะ รอบนี้นะคะเป็นคิวของหมอทรายที่เพิ่งเข้าวอร์ดสดๆร้อนๆนะคะ หัวหน้าโปรเจกต์สติกเกอร์ลายที่เหน็ดเหนื่อยที่สุดน้องทรายค่ะ และเบลกับสารพัดสัตว์โลกค่ะ
ค่ะก็ราคา 50 เหรียญเท่าเดิมไม่มีเพิ่มเติมนอกจากหัวใจและความรักค่ะ มาต่อกันที่ทาง Forget Me Not นะคะ หลังจากปล่อยภาพปกซิงเกิลออกไปแล้ว ภาพโปรโมทเดี่ยวของคุณเซนเตอร์ก็เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมใจให้เหงาเปล่าเปลี่ยวคิดถึงเขา คิดฮอดแล้วนะหัวใจ สัญญาไว้สิมามันมาหมายและมันปานขี้ฟ้าลืมฟ้าและบ่นอบอกให้ขอยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่คำสัญใดบ่ทอก็จะทาบ่ถอย คิดฮอดเด้อความฮักแท้ป่านนี้อยู่ไส
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ spoil เพลงนะคะ แต่เป็นเพลง Body Slam แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ในข่าวถัดไปค่ะ ศึกชิงไก่ทอดสาวน้อย vs ทับทิม The Dog และข่าวสุดท้ายค่ะ เราขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพน่ารักน่ารักจากโซเชียลมีเดียค่ะ เป็นภาพสาวน้อยนะคะ ที่เคยตบตีกับยีราฟมาก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะได้ทำสงครามกับทับทิมสุนัขบีเกิลค่ะ
ทีมเกินไปแล้ว ทีมเกินไปแล้ว ทีม
ก็แม้ทับทิมนะคะจะสามารถขโมยไก่ทอดไปได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสาวน้อยก็นำกลับมาได้อยู่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าไก่จะแหว่งไปแล้วนิดนึงค่ะ
ก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้น้องทรายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันไอริ
และเข็มนะคะ ขอลาไปก่อนพบกับ HatoBito Breaking News รายการข่าวสั้นอัปเดตวงการไอดอลได้ทุกวันศุกร์แน่ๆ แต่เวลาไม่แน่ไม่นอนนะคะ แล้วพบกันวันศุกร์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ